ปฏิทินการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล นายกองค์การบริหารส่วนตำบล เลือกตั้งอบต.ทั่วประเทศ 1 ตุลาคม 2564 คณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้ง 11-15 ตุลาคม 2564 วันรับสมัครรับเลือกตั้ง 22 ตุลาคม 2564 ประกาศบัญชีรายชื่อผู้สมัคร 2 พฤศจิกายน 2564 ประกาศบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้ง ประกาศกำหนดหน่วยเลือกตั้ง ที่เลือกตั้ง 12 พฤศจิกายน 2564 วันสุดท้ายส่งหนังสือแจ้งเจ้าบ้าน 17 พฤศจิกายน 2564 วันสุดท้ายเพิ่มชื่อ ถอนชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้ง 21-27 พฤศจิกายน 2564 แจ้งเหตุไม่อาจไปใช้สิทธิเลือกตั้ง ก่อนวันเลือกตั้ง 28 พฤศจิกายน 2564 วันเลือกตั้ง 29 พฤศจิกายน ถึง 5 ธันวาคม 2564 แจ้งเหตุไม่อาจไปใช้สิทธิเลือกตั้ง หลังวันเลือกตั้ง 27 มกราคม 2565 วันสุดท้ายประกาศผลการเลือกตั้ง ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารความรู้ที่จะนำมาแจ้งให้กับทุกท่านทราบกันนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ